อรุณสวัสดิ์ น้องๆเหมียว เช้านี้มีอะไรใหม่ น้องๆเหมียวบ้าน น้องๆเหมียววัดโป่งชัย มีอะไรใหม่ครับ เช้านี้หลวงปู่กลับบิณฑบาตมาเจ้าเหมียว มาเฝ้ารออยู่ สวน หน้าวัดนี่ สวนหน้าวัดนี่ หรือว่ามาจับ กบจับเขียดจับจิ้งหรีดหรือเปล่า ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องจ๊อกแจ๊จ๊อกแจ๊เป็นธรรมชาติที่ สบายหูสบายตานะ มานั่งนอนรอหลวงปู่อยู่หน้านี่เลยอุ้ยเว้ยเล่นเล่นเล่น เล่นรอเล่นรอ มารอกันเยอะเลยเนี่ย ทางนี้ก็มีไหนไหนไหนนี่ นี่ทางนี้ก็มีนี่ <laughs> นี่อีกนี่อีกทางนี้อีกโอ้ มาเฝ้ารอบนถนนนี้เลยนะ นี่ถนนข้างทุ่งนานี่ ข้างทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ให้ เอฟ ซี ได้ดูครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าน้องๆเหมียวมารอหลวงปู่ที่ ถนนหน้าวัดข้างทุ่งนานี่ครับ และที่รอที่ออยู่หน้าวัดที่อีก หลายชีวิตเลย มานั่งรอนอนรอหลวงปู่กลับมา นั่งรอนอนรอเล่นรอกันไปด้วย มากันใหญ่แล้ว อันนี้รู้ ทางนี้เจ้าพุ่มพวง เจ้าพุ่มพวง กำลังเล่นกันสนุกกันเลยนะ เล่นกันสนุกเลยนะ นั่งรอเฝ้ารอหลวงปู่กลับมา หลวงปู่กลับมาแล้วดีใจจังเลย ดีใจจังเลยหลวงปู่บิณฑบาตกลับมาแล้ว มีอะไรให้น้องๆเหมียวบ้าง ดีใจดีใจ <laughs> ดีใจหลวงปู่จะได้ ให้อาหารเช้าแล้ว หลวงปู่มีอะไรมาให้น้องๆเหมียวคะ มีอะไร มีอะไรมาให้น้องๆเหมียวคะ มีอาหารดีๆเยอะแยะเลยลูก ญาติโยมแฟนคลับใส่บาตรมาก็มีเยอะ เดี๋ยวหลวงปู่จัดให้นะครับ เดี๋ยวหลวงปู่ไปจัดให้นะคะ เล่นกันใหญ่ละเล่นกันใหญ่ละ สบายใจแล้วเนาะ สบายใจ เออเจ้าสีทองใหญ่ เจ้าสีทองใหญ่ มีอะไรบอก เจ้าสีทองน้อย เจ้าสีทองน้อย หนุ่มน้อยว้ายหนุ่มอ้ายหาวอยู่ ยังหาวนอนอยู่เลย เดี๋ยวนี้เริ่มนอนตื่นสายแล้วนะตัวเอง เป็นหนุ่มแล้วนะ เป็นหนุ่มแล้วนะจะนอนตื่นสายไม่ได้ละ เอาละเอาละเอาละหาที่เล่นละ หาที่จะกวนพี่เขาแล้วนะ เอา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  มีความสุขแล้วเนี่ย เจ้าสีทองเออมองหน้ายิ้มด้วย มองหน้ายิ้มอ่ะพี่ทองใหญ่เล่นด้วย พี่สีทองน้อยพี่สีทองใหญ่เล่นด้วยกัน อืมเล่นกัน เล่นกันเนาะพี่กับน้องเล่นกันเนาะนี่ เอ้ยเอาเล่นกับพี่ดิ อุ้ยอุ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร มดกัดมดกัด มดกัดเหรอ เอามากันใหญ่แล้ว เล่นกันด้วยความรักเนาะหยอกล้อเล่นกันด้วยความรัก ระหว่าง แมวน้องๆแมวเพื่อนๆกันทั้งนั้น อยู่บ้านด้วยกันรักสามัคคีกันดี เจ้าพี่ผสมสีเจ้าพี่ผสมสีก็มาด้วย มีใครมาอีกมีใครมาอีกโอ้มากันเยอะแยะแล้ว มากันเยอะแยะแล้ว เล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่ ดีอกดีใจหลวงปู่กลับมาแล้ว เจ้าสีทองก็ ยังเล่นซนเหมือนเดิม กำลังวัยรุ่นหนุ่มน้อยอยู่ อ่านั่งคุยกันก่อนครับนั่งคุยกันก่อนค่ะหลวงปู่กลับมาแล้ว มีอะไรจะสนทนา มีอะไรจะสนทนา ครับเมื่อคืนหลับสบายดีเนาะ หลับสบายดีได้รับข่าวดีจากพี่ๆ เอฟ ซี มากมายเลย พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องๆอยู่นะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนทุกท่านค่ะ ที่มีเมตตาน้องๆ บริจาคอาหารมา และ เฝ้าติดตามชีวิตการเป็นอยู่ของน้องๆเหมียว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอบุญกุศลที่พี่ๆ เอฟ ซี มีเมตตาต่อน้องๆ จงอำนวยอวยชัยให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกทุกท่านเทอญ น้องพุ่มพวงคุยอะไรคะ แต่งตัว แต่งตัว แต่งตัวสวย ดูแลความสะอาดเนื้อตัวดีจังเลย พี่ๆ เอฟ ซี ติดตาม ถามหาอยู่นะ น้องสีทอง สีทองน้อย สีทองน้อยก็มา เอา เล่นกับพี่กันแล้ว เล่นกับพี่กันแล้วนี่ พระเอกนางเอกอยู่ด้วยกันแล้ว พระเอกนางเอกอยู่ด้วยกันแล้ว มีความสุขนะ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ